สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกับช่องร้านพระ ดอทคอม กันอีกแล้วครับ ก่อนอื่นผมก็ขอฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ และอย่าลืมกดซับตะไคร้ให้ทางเราด้วยนะครับ เข้ามาชม อี พี ก่อนหน้ากันได้เลยนะครับ มีให้เลือกกันเยอะ สำหรับคลิปต่อไป ผมจะนำเหรียญรุ่นไหนมาลง ฝากกดติดตามกันด้วยครับ ติดต่อร้านพระ ดอทคอม ได้นะครับ ศูนย์ หก ห้า หก สี่ เจ็ด หนึ่ง สาม เจ็ด เจ็ด ครับ กดติดตามช่อง YouTube ร้านพระ ดอทคอม เพจร้านพระ ดอทคอม กดซับตะไคร้ กดติดตาม ติดต่อทางคอมเมนต์ได้เลยครับ รับประกันพระแท้ตามหลักมาตรฐานสากลนิยมแน่นอนครับ หากพบว่าเก๊ครับ ยินดีคืนเงินแน่นอนครับ เมื่อลูกค้าได้ทำการซื้อขายสินค้าแล้ว รบกวนลูกค้านะครับ แจ้งที่อยู่เบอร์โทรในการจัดส่งได้เลยนะครับ ทางเราจะดำเนินการจัดส่งสินค้าทางไปรษณีย์ต่อไปครับ เรามาชมกันเลยครับ เหรียญพ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์นะครับ เป็นเหรียญที่ระลึกในการสร้างพระเจดีย์ณวัดจันดีนะครับ พศสองพันห้าร้อยห้า นะครับ ท่านใดสนใจนะครับ สามารถติดต่อร้านพระ ดอทคอม หรือใต้คอมเมนต์ได้ครับ ศูนย์ หก ห้า หก สี่ เจ็ด หนึ่ง สาม เจ็ด เจ็ด นะครับ วันนี้ผมมีเหรียญพ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์นะครับ เป็นเหรียญที่ระลึกในการสร้างพระเจดีย์นะครับ ณ วัดจันดี พศสองพันห้าร้อยห้า นะครับ เหรียญสภาพสวยๆนะครับ มีน้อยหายากนะครับ ติดต่อมาได้เลยนะครับ ช่องร้านพระ ดอทคอม นะครับ หรือจะเป็นทางโทรศัพท์นะครับ สำหรับท่านไหนที่ดูคลิปนี้จบแล้วนะครับ สามารถดู อี พี ก่อนหน้าและย้อนหลังได้นะครับ มีให้เลือกเช่าบูชากันเยอะนะครับ และอีกช่องทางนะครับ ท่านใดที่ต้องการเช่าพระเครื่องพระบูชาเครื่องรางของขลังนะครับ สามารถเข้าสู่เว็บไซต์ร้านพระ ดอทคอม นะครับ มีให้เลือกเช่าบูชากันเยอะนะครับ และก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์นะครับ ให้ช่องร้านพระ ดอทคอม ด้วยนะครับ วันนี้ผมมีเหรียญพ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์นะครับ เป็นเหรียญที่ระลึกนะครับ ในการสร้างพระเจดีย์นะครับ ณ วัดจันดีนะครับ พศสองห้าศูนย์ห้า นะครับ ราคานะครับ กันเองนะครับ โทรมาสอบถามได้นะครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ